ละครชีวิตรัก ผีขี้เหงา ตอนที่สี่ จากความเดิมตอนที่แล้ว จันหรือสจี แวะมาที่บ้านผีสิง ทำให้กุหลาบได้รู้ว่าจันคือสจี คนที่ร่วมมือกับทาเคชิฆ่าเธอกับน้องสาวเมื่อชาติที่แล้ว มีอะไรล่ะจ๊ะพี่กุหลาบ ใครมา อิสจี มันมาที่นี่ ชาตินี้มันชื่อจัน เป็นเพื่อนของสองคนนี่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าทุกคนจะพร้อมใจกันมาที่นี่ ทั้งที่เรารอมาเป็นร้อยๆปี <laughs> เพราะสวรรค์เมตตาให้เราสะสางกับมันแล้วนะสิ ดี ฉันจะเอาให้ทบต้นทบดอกเลย พี่กุหลาบจะทำอะไรจ๊ะ เอาให้มันเป็นบ้าไปเลยไงล่ะ นางสจีมันวางยาเราจำไม่ได้หรือ กุหลาบบอกแล้วรีบหายตัวไปจากตรงนั้น มีเสียงของมะลิร้องตามหลัง พี่กุหลาบ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ฉันไปด้วย สองสาวหายวับไป จันเดินชมไปรอบๆบ้านด้วยความกลัว แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินอกจากเสียงหมาเห่า บ้านสวยจริง เสียดายที่เป็นบ้านผีสิง ทำให้ไม่กล้าอยู่นาน นี่ถ้าไม่มีคนหล่อฉันไม่มานะเนี่ย โอ๊ย ไปห้องน้ำดีกว่า ตบแป้งสักหน่อย ดูสิว่าสวยหรือยัง จันเดินไปที่ห้องน้ำ มองตัวเองในกระจก แต่พอมองไปนานๆ ก็เห็นหน้าผีอยู่ในนั้น ว้าย ผีหลอก ผี เสียงร้องของจันทำให้ทุกคนตกใจมาก หญิงสาวไม่ยอมอยู่และขอให้นักรบไปส่ง ไปส่งจันนะคะนักรบ จันกลัว ไอ้เคน แกไปส่งที ข้าต้องทำงานว่ะ หลายอย่างเลย ไม่เอานะคะนักรบ จันบอกให้นักรบไปส่งไงนะคะ จันกลัว หญิงสาวออดอ้อน ชายหนุ่มจึงต้องพาไป กุหลาบเห็นก็เยาะเย้ย <laughs> เห็นผู้หญิงอ่อยเข้าหน่อย ทำเป็นทนไม่ได้ มะลิมองตามสองคนนั้นไป ด้วยสายตาเศร้าสร้อย ยังคงมีเสียงกุหลาบเยาะเย้ยตลอดเวลา เห็นไหม ชาตินี้ชาติไหน มันก็เป็นเหมือนเดิม ทางด้านจันหลังจากไปที่บ้านผีสิงหลังนั้นแล้ว กลับมาบ้านก็นอนไม่หลับ ในหัวมีแต่ภาพผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงตลอดเวลา <laughs> ฉันจะตามหลอกตามหลอนแกตลอดชีวิตเลยนางสตรี ฉันจะให้แกทรมานเหมือนที่ฉันทรมาน แกรักไอ้ทาเคชิฉันรู้ชาตินี้ก็รักชาติก่อนก็รัก ฉันจะส่งนางมะลิไปแย่งไอ้นักรบมา สจีสะดุ้งตื่นหญิงสาวตกใจมากเริ่มรู้สึกกลัวสายตาผู้หญิงที่ชื่อกุหลาบมองเธอในฝันช่างน่ากลัวนัก ใครนะยายผู้หญิงที่ชื่อกุหลาบทำไมเรียกเราว่าสจี นี่เราดูละครมากไปจนเอาไปฝันเป็นตุเป็นตะหรือเปล่านะ จันอาบน้ำแต่งตัวเตรียมจะไปที่บ้านของนักรบเพื่อเอาอาหารไปให้สองหนุ่มที่คงทำอาหารไม่ค่อยเป็นกัน เธอเพิ่งรู้จักนักรบไม่นานแต่ทำไมถึงรู้สึกชอบเขาทันทีก็ไม่รู้ รบรบคะจันเอาแกงมาฝาก โอ้โหขอบใจมากนะมาแต่เช้าเลยไม่กลัวบ้านหลังนี้แล้วเหรอ กลัวสิแต่เป็นห่วงรบมากกว่า ขอบใจมากกินด้วยกันเลยนะ ได้สิเดี๋ยวจันน่ะไปทำไข่เจียวแล้วก็หุงข้าวเพิ่มให้นะ หมั่นไส้นางมะลิได้เวลาแก้แค้นของเราละ พี่จะทำอะไรเขา ฉันจะให้แกไปแย่งไอ้นักรบจากนางสตรี แย่งยังไงเราเป็นผีนะจะไปแย่งแฟนมนุษย์ได้ยังไงจ๊ะ ได้สิ ฉันจะเอาพลังชีวิตทั้งหมดให้กับแกให้แกปรากฏตัวได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกมนุษย์ได้ ไม่ได้นะจ๊ะมันอันตรายถ้าทำแบบนั้นร่างพี่อาจจะสลายไปเลยก็ได้ ฉันยอมแค่ได้แก้แค้นฉันยอมหมดถึงฉันจะตายอีกรอบ ตกนรกอีกสักกี่หนฉันก็ยอม พี่กุหลาบโทษ ฉันจะถ่ายทอดพลังให้แกแกต้องหาทางทำให้ไอ้นักรบมันรักแก แต่ว่า ฉันสั่ง แกอยากให้ฉันจมปลักจนไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรือไง ได้จ้ะฉันยอม มะลิรับปากแล้วกุหลาบก็ถ่ายทอดพลังงานให้กับเธอจนหญิงสาวสามารถปรากฏตัวขึ้นได้ เธอนอนเป็นลมล้มพับในบ้านผีสิง นักรบตื่นขึ้นมาเจอก็ตกใจ เฮ้ยคุณเป็นใครน่ะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันหลงทางค่ะช่วยด้วยฉันหิวมากเลย โอ้โห มาหลงทางนี่ได้ยังไงเนี่ย ชายหนุ่มพาตัวหญิงสาวปริศนาเข้ามาในบ้านและหาอะไรให้กิน แล้วก็มองเธออย่างไม่ไว้ใจ ทำไมมันเป็นลมแถวนี้ได้ ฉันมาตามหาญาติค่ะ เขาให้ที่อยู่มามันเป็นบ้านหลังนี้ฉันเดินตามมาหลายวันแล้ว ก็พบว่ามันเป็นที่นี่ บ้านหลังนี้น่ะเหรอ ใช่จ้ะฉันไม่มีที่ไปแล้วให้ฉันพักอยู่ที่นี่สักระยะนะ ไม่ได้นะเธอเป็นผู้หญิงจะมาพักที่นี่ได้ยังไง ฉันขอพักแค่ชั่วคราว สัญญานะว่าฉันจะไม่อยู่เฉยๆ ฉันจะทำงานบ้านทำทุกอย่างเลย เฮ้ย ก็ดีนะเว้ยไอ้รบ เราจะได้ไม่ต้องกินไข่เจียวกับปลากระป๋องไง แต่เขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย เดี๋ยวก็ได้นอนคุกหรอก ให้ฉันอยู่ด้วยเถอะนะคะ ฉันไม่มีที่ไป ไม่มีบ้าน มีญาติคนเดียวอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาคงตายหมดแล้ว ถึงได้เป็นพวกคุณ น่า ไอ้รบ น่าสงสารออก ก็ได้ แต่ชั่วคราวนะ ถ้าเธอหาที่ไปได้เมื่อไหร่ก็ไป มะลิพอใจที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว กุหลาบแสยะยิ้ม <laughs> ฉันจะทำให้แกหลงรักน้องสาวฉัน แล้วฉันจะให้มันวางยาแก คอยดู จันมาที่บ้านของนักรบอีกครั้ง พอเห็นหน้ามะลิก็ตกใจ เธอ เธอมาอยู่บ้านนี้ได้ยังไง เป็นอะไรกับสองคนนั่น เป็น มะลิว่าจะบอกว่าเป็นญาติ แต่เห็นหน้าจันแล้วก็แค้นใจ ที่จันในชาติก่อนแย่งสามีเธอไป แล้วยังวางแผนฆ่าเธอจนตาย เป็นผู้หญิงของเขา อะไรนะ ไม่จริง รบไม่มีแฟน แกเป็นแฟนเคนใช่ไหม ไม่บอก ขอตัวนะ ต้องทำอาหารให้แฟนกิน แก บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครเป็นแฟนแก เคนหรือนักรบ ไม่บอก อยากรู้ก็สืบเอง หึง นางบ้า ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันเจอเขาก่อน ฉันต้องได้ก่อน แหม นางมะลินี่มันได้อย่างใจจริงๆ ดี เอาให้มันอกแตกตายไปเลย กุหลาบสะใจ นี่หากมีพลังงานเหลืออยู่ เธอจะปรากฏตัวไปป่วนอีกคน แต่ทำไม่ได้ เพราะแค่นี้พลังของเธอก็หมดจนจะแหลกสลายอยู่แล้ว จบไปแล้วนะคะ สำหรับผีขี้เหงาตอนที่สี่ค่ะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะคะ ใครอยากให้เรื่องราวดำเนินไปแบบไหนอะไรยังไง คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตั๊กทำให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ